ฝันเห็นหลวงพ่อหินเขียวคือว่า
เห็นเฉย
จ้ะเพราะว่ามาเนี่ยศรัทธาท่านเวลาก่อนนอนหรืออะไรเนี่ยจะอธิษฐานถึงท่าน ท่านเป็นผู้พระผู้ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ที่วัดโพธิ์ทองที่อยู่ในวิหารนั่นเนี่ย
ฝันว่าท่านมาหาหรือไง
นอนหลับแล้วฝันว่าท่านมาหานั่งอยู่ข้างหน้า
อ๋อตอนที่มานี้ สภาพรูปร่างเป็นไงฮะ
ฉันนอนหลับไง
อ่ะเปล่าเห็น
แล้วท่านก็มานั่งอยู่หน้าเป็นพระหินนั่นแหละมานั่งอยู่หน้า แล้วลืมตาเอาพ่อมาไงพอลืมตามาเอาพ่อหินเขียวแล้วท่านก็หายไปทุกวันจะเดินมาหาพระอาจารย์เนี่ย อยู่วัดติดกันไงก็มาหาท่านแต่ว่าท่านไม่แวะหาท่านจะแล้วเลยมาที่แผงลอตเตอรี่เลยเหมือนโดนใจอะโยม
แผงลอตเตอรี่อยู่ที่ไหนคะท่าน
ที่วัดโพธิ์ทองนั่นเนี่ยไปที่แรกนะ
ก็ตัวเลขก็ลอย
ยังไม่เห็นแล้วโยมทีแรกเลยนะไปเลือกดู
ค่ะ
แล้วก็เหมือน ท่านลอยมาเป็นฐานนะนั่งอะไรเห็นเลข196
ค่ะ
196แล้วก็เปิดดูก็มี เห็น196ก็เอาดึงมา2ใบ แล้วไม่ให้คนขายเห็นด้วยนะโยมไม่ได้เห็นหรอก บอกเอามีแค่นี้เหรอโยม แล้วเจ้าของขายนะที่ตะเบิดว่า เอาของพ่อมาให้ผมเห็นแล้วผมจะรู้ว่าของพ่อได้เลขอะไร
ค่ะ
ก็ให้แกดู แกก็บอกไม่มีแผงผมมีแค่2ใบ
อ๋อ
แล้วก็สั่งแกว่าหาให้สัก 4-5 ใบได้ไหม
อืม
แกก็ไปบอกไม่ได้
ค่ะ
ไม่มีแล้วแถวนี้ไม่มีเลยก็นั่นแหละแต่ใจจะซื้อตั้ง5ใบนะโยม
ค่ะ
อย่างนั้นโดนจิตโดนใจอ่ะฉันหาเลขอยู่แต่ใจไม่ได้เห็นเลขอะไรเราใจจะซื้อเฉยๆพูดกันตรงๆเนาะ
ค่ะ
แต่ ที่ ดูเลขอยู่นะหลวงพ่อท่านลอยมาให้เห็น
ค่ะ
ลอยนั่งสมาธิลอยมาเห็นแล้วเลขมันอยู่ที่ฐานนะ196แต่3ตัวหน้าไม่รู้หรอกเห็นแต่196เลยก็หยิบมา คู่หนึ่ง
คิดไหมฮะว่าจะเอาเงินไป ทำอะไร
ก็จะสร้างโบสถ์นี่แหละโยมทำบุญ
อ๋อจะช่วย
แล้วก็ให้ลูกให้หลานได้ทำบุญร่วมสร้างของพระอุปัชฌาย์ที่วิหารด้วยอะไรเงี้ย
โบสถ์นี่กะว่าจะลงสักเท่าไหร่ฮะ
ก็ หนักหน่อยนะโยมก็ ช่างก็โกงไปเยอะแล้ว
บอกตรงกันเลยหลวงพ่อจะถวายหลวงพ่อสร้างเท่าไหร่อะไร
ถวาย1,100,000